เนี่ยเช้ามาก็ต้องได้พูดทุกเช้า ถ้าอยู่นะ อยู่ไหนก็พูด ก่อนฉันก็ต้องได้พูด ทำไมต้องพูด เพราะเราโตมาเพราะได้ยินสิ่งที่พ่อแม่ครูอาจารย์พูด เทศ จิตเราก็ หลับตาฟัง เสียงก็เข้ามา สู่ภายใน ภายในก็เป็นภาพความคิดที่เรื่องราวอดีตของเรามี นั่นก็วิ่งรับกันแล้วก็ทำงาน แล้วก็ดูเหตุดูผลในสิ่งที่องค์ท่านกำลังเทศเรื่องของเรา ก็จะตรงกับสิ่งที่เทศอยู่นั้น สอนตัวเองอยู่ในนี้ เทศจบมันก็ไปไหนมันก็อยู่งานที่ยังไม่ปล่อยกันในการขบคิดพิจารณา วันทั้งวันมันก็เลยไม่ไปปรุงแต่งไป กังวลกวายกับสิ่งไหน ถึงว่าธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ได้ยินได้ฟังก็เป็นความรู้เข้ามาหล่อเลี้ยงจิต แม้สิ่งที่เราเนี่ย เป็นความรู้ที่แนบสนิทกับใจก็เป็นเครื่องตอกย้ำอย่างสนิทใจหาความสงสัยลังเลไม่มีมันตรงกัน แต่ยังคลุมเครืออยู่ก็เป็นเครื่องที่ตอกย้ำ ว่าเราเนี่ยเดินทาง มันยังเจาะไม่ถึงอุบายต่างๆที่องค์ท่านเทศไป เราก็ขยับตาม นั่นเหมือนเรา มันไปตันตรงนี้พอองค์ท่านเทศไปองค์ท่านข้ามไปปั๊บเราก็เหมือนได้กุญแจเปิดประตูหน้าต่างที่มันขังไว้ ก็ทะลุออกไปได้ ถึงได้เห็นครั้งพุทธกาลอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ของ จอมปราชญ์จริงๆที่องค์ท่าน ถือว่า เป็นปาฏิหาริย์อย่างเลิศก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คำพูด ที่จะเปลี่ยนจิตใจของคนแล้วก็ยกระดับแล้วก็กลายเป็นคน จิตใจอริยะคือชนชั้นสูง เป็นสิ่งที่ <laughs> เปลี่ยนเลยล่ะนี่ก็ว่าปาฏิหาริย์ที่สุดเลิศที่สุด เหาะเหินเดินฟ้าแปลงกายรู้วาระสิ่งจิตของผู้อื่น ไม่สู้กับสิ่งที่ว่าผู้พูดแล้วก็เปลี่ยนจิตใจของผู้อื่น ให้กลับมาสู่เส้นทางของธรรมได้ สิ่งนั้นถือว่าเป็นเอกที่สุด ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและทรงค่าที่สุด ถึงว่าธรรมะสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง แต่การที่จะเข้าไปสอบถาม ธรรมสากัจฉา อันนี้ก็หาโอกาสยากตั้งใจบางครั้งก็ไม่มีโอกาส สำหรับตัวเองที่ผ่านมาถึงว่า เสร็จแล้วทำไมต้องไปนั่งตรงนั้น นั่งหอพระธรรมพอขบฉันเสร็จเอา เสร็จไปเข้าห้องน้ำ ต้องกลับเอามาไม่ได้ไปนั่งเอาจตุปัจจัยนะไม่เคยได้คิดเลยถ้าแสดงออกอยากจะได้จตุปัจจัยวัดทั้งวัดที่เราสร้างมาต้องมีตู้รับบริจาคแสดงออกเรื่องเงินเรื่องทอง แต่นี่ไม่แสดงออกด้วยจิตใจ นั่น ที่ใครใฝ่อยากจะแก้ตัวเองเพราะลมหายใจมันมีอยู่คือโอกาสถ้าหมดเมื่อไหร่ก็หมดสิ้นแม้มีโอกาสไม่ขยับตัวนี้ก็เบรกไม่กล้าถามอีกต่างหาก ฟังดูสิ ตัวเองไม่มีโอกาสนั่นแหละเมื่อถึงได้ พยายามหาโอกาสโอกาสก็ไม่มีตัวเอง ไม่ได้ก็ถึงได้ไปนั่งเพื่อจะให้คนได้เล่าเรื่องต่างๆของตัวเองไม่ว่าทั้งสุขไม่ว่าทั้งทุกข์ ทั้งภาวนาติดขัดแล้วก็สิ่งที่ผ่านไป เท่านั้นเองนั่นแหละคือแต่ละวันที่ทำ หาที่ต้องติของการกระทำของตัวเองไม่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านไป เพราะแต่ละ เวลาปฏิบัติต่อใจคนอื่นเพื่อให้คนอื่นได้อะไร เหมือนกับเราที่อดีตที่ได้มาจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ถึงได้กราบพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ อย่างแนบสนิทกับใจ แล้วทำไมต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะสำนึกต่อ อุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นผู้เลี้ยงและให้โอกาสในการประพฤติปฏิบัติที่บวชออกมา จากเรือนมาแล้วมีเวลา และมีสถานที่ จากน้ำจิตน้ำใจของศรัทธาญาติโยมนั่นล่ะเป็นผู้เปิดโอกาสให้ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างไม่ต้องกังวล กับการเป็นอยู่เรื่องปัจจัยสี่การเจ็บการป่วย ทุกอย่างเกื้อกูลหมดถึงว่าภูมิประเทศอันสมควรไม่มี สถานที่ไหนจะสู้ คำว่าประเทศไทย พูดในสิ่งที่ ชุมชนที่เปิดฝาเปิดใจ แล้วอยู่แต่ละวัน แต่ละชั่วโมงนาทีทำประโยชน์ให้กับจิตใจ และเกิดเป็นผล นักปราชญ์จอมปราชญ์จะทำสิ่งนั้นนั่นแหละดอกบัวสีเหล่า พระองค์ท่านเสด็จไปเหล่าที่หนึ่งไล่ระดับสองสามเหล่าสี่วางไว้ก่อนแต่ไม่ถือเป็นข้าศึกไม่โดดเหยียบโดดย่ำไม่ได้เปรียบเทียบกับศาสนาไหนๆ มีแต่จิตใจที่มีเมตตา แต่ถ้าปิดฝาเราก็ยิ่งทำความดีของเราให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะให้สิ่งที่แข็ง ให้ได้อ่อนนิ่มลง ใจที่ปิดก็จะเปิดได้เพราะสิ่งที่สดับรับฟังการพูดไปไม่ยกตนข่มท่านไม่ทิ่มไม่แทง ไม่ยุแยงให้แต่ละใจนี่เกลียดกัน นั่นแหละคือความงามของการแสดงธรรมนะ